อยากการเดินทางมันห่วยมากตอนนี้อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้เอาได้อ่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไว้เนี่ยจิ้ม
ไม่จริงอ่ะ
เอาไว้จิ้มอีมุกอย่างโง่
มึง
มึงจะเอาไว้ทำไมที่
มึงจิ้มสบายกว่าเยอะ
ฮะ
มึงมีไว้เฉยๆมั้ง
บางคนเขาแบบ
มึงไม่ต้องเดาแทนเขา
ดัดจริต
ไม่ดีใจว่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
มึงก็ต้องลงไปซื้อแอปเปิลอยู่ดี
ตึกเลยไหนอ่ะ
มึงเห็นมันต้องเดินตามทางไปนู่น
ไปดิมึงเดินไปดิ
ยังไม่เปิด
อะไร
มันยังไม่เปิดให้ไหว้ มึงจะอะไร
แล้วเปิดกี่โมง
แหกตา
สิบโมง
ป่ามึงไม่ส่งแม่ไปดูเนี่ย มึงโดนนะคนโง่
ไปมุกก็เดินไปปะ
เดินไปไหนยังไม่ได้แอปเปิลเลย
เอาแล้วมันจะขึ้นมาทำไมสรุป
กูขึ้นมาดูเฉยๆแล้วกูจะลง
เอ้า
ก็มันไม่มีขายอ่ะ
กูก็ต้องเดินเยอะอีก
กูรู้อยู่แต่ว่ามันไม่มีแล้วมึงก็รออยู่นี่กูไปเองจะรอไหมล่ะ
แล้วกูรอแล้วกูจะอื้อหือ
มึงเลือกเอาจะรอแล้วมึงจะไป
รอมันก็มันก็ไม่มีอะไรทำอ่ะกูเปิดเสียงดังได้ไหมกูเปิดลำโพงบลูทูธได้ไหมล่ะถ้าได้กูก็อยู่เนี่ย
มึงก็เล่นเกมไง
เล่นเกมมันไม่ได้ช่วยหรอกมามันไม่คุ้มหรอกมาเล่นเกมอ่ะ
กูกูลงไปซื้อแอปเปิลไหม
แต่ที่มึงจะซื้อก่อนเหรอค่อยขึ้นมาสุดท้ายก็ต้องรออยู่ดีเพราะมันกี่โมงมัน
ใครบอกในห้างก็มีในห้างก็มีแล้วไงป้าย market ใครพูดวะไอ้เหี้ย
ก็มึงไม่เดินไปต่อมึงเดินหยุดแค่นี้มันจะเจอได้ละ
มันไม่มีมันไม่มีป้ายมึงดูป้ายค่ะ
มันมีมึงต้องเดินตรงไปมันมีโซน market ด้วย
ไม่มีมันไม่มี ไม่มี
อ้าวแล้วตอนนี้มึงเดินเข้ามาก็ร้านของกิน
มึงดูก็รู้ ข้างนอกไม่ใช่ข้างในอันนั้นอะ
ก็ข้างในตอนที่เข้ามาตอนแรกๆอะมันมีร้านคาเฟ่ไง
คนละตึก มันเป็นคาเฟ่แล้วมึงเดินดูข้างในข้างในมีแต่อะไรนาฬิกาคอเทียมึงดูป้ายไม่มีอะไรที่เขียนว่าแบบ market อะไรสักตัวมีแต่แบบพวกแบบแบรนด์อะเต็มเลย
มึงก็ต้องเดินย้อนกลับไป
เวลามึงเวลามึงเดินทางมึงต้องดูป้ายค่ะหนู มันก็เนี่ยอย่างเงี้ย
เอามึงก็อ่านเลยแหละ มีไหมฟู้ดแต่ไม่มีเห็นไหม
ใครบอกมีก็มึงทั้งนั้นอะ market
ก็เนี่ยมึงอะบอกมีนี่กูบอกว่านี่ไม่มี
มึงบอกอะไรยังไง market ข้างหน้า market ข้างหน้า
มันมีกูบอกว่ามีแค่ชั้นล่างแต่ว่ามึงขึ้นมาชั้นบนกูบอกว่า
ข้างล่างก็ไม่มีไหนป้ายไหนอะ
นี่ไง เนี่ย
ไหนแล้วเนี่ย
เนี่ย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  อีมุกมึงมาแหกตาดูเนี่ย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 
market ที่กูจะซื้อแอปเปิลมึงไม่ใช่ละ
market มันก็มี
มันไม่มีที่มึงไปซื้อเราเชื่อไหมว่าราคาแพงหัวฉี่เลย
ฮะ
กูแบบกูเกลียดพูดกับมึงแล้วเหนื่อยเปล่า
เอออย่ามาคิดจะเถียงกูมึงเถียงกูไม่ชนะหรอก
ตายเปล่าไอ้สัส เหมือนเห็นว่าคนโง่ไอ้เหี้ย
กูกูเหมือนเถียงคนบ้าไอ้เหี้ย ขโมยไหม
คนบ้าเขายังคิดเป็นอยู่
คนบ้าเขาคิดไม่เป็นไปเอาไหนมาพูดแหม
มือเหมือนมึงเลยอ่ะคิดไม่เป็นเหมือนกัน
มันมึงอะคิดไม่เป็นเหมือนมึงอะ
เปลืองน้ำมันเปล่าจริง
เออเปลืองเปลืองกูก็เปลืองเหมือนกัน
ชั้นไหน
อุ้ย
มึงดูด้วย บี สามอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราไปชั้นหนึ่งได้ละ
อ๋อ
มึงมึงมาเดินทางคนเดียวไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
กูไม่
กูพูดตรง
ก็กูไม่ชอบเดินทางกูมาเพราะมึงชวนแค่นั้นแหละ
มึงไม่ได้เลยต่อให้มึงจำเป็นมึงก็ กูว่าไม่รอด
ถ้าจำเป็นน่ะมันจะต้องมี plan อยู่แล้วว่าต้องไปไหนแต่เนี้ยกูไม่รู้เลยว่ามึงจะไปซื้อ shop ไหนเพราะมึงก็ไม่บอกบิ๊กซีมันเดินทะลุได้ไหมก็ไม่รู้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ มา
เอ้าแล้วกูลืมว่ามึงพากูเดินไปโซนไหนเฮีย เดี๋ยวนะรู้สึกว่าต้องเดินย้อน ต้องมาทางนี้ป่ะวะ บี ที เอส ธนาคาร บี ที เอส สี่ แกลเลอรี่แต่ไม่มีเปิด เดี๋ยว มานี่ไงกูเจอแล้ว
มาถูกแล้ว
เนี่ยเวลามึงเดินทางมึงอยากรู้ที่อะไรมึงต้องดูป้ายเวลามึงหาอะไรมึงก็ต้องดูป้าย
อ่าป้ายเป็นภาษาอังกฤษกูอ่านไม่ออกถ้ามันเป็นชื่อแบบชื่อเฉพาะอ่ะ มึงอ่านดิอ่านว่าอะไร อ่านอีมุกอ่าน
ถนนชื่อถนน
ถนนอะไรอ่ะ
เนี่ย
ทำไมเหมือนที่นี่เป็นของคนรวยเลยวะ
เออ ก็บอกแล้วแบบ
มึงรู้จักป่าเต็กปะ
แค่กูเห็นแบบกว้างๆกูก็รู้เลยว่าไอ้เหี้ยแผนกนี้เกี่ยวกับอะไร เอ๊ะเมื่อกี้เราขึ้นสะพานเลื่อนไม่ใช่เหรอ
อะไร
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมกูรู้สึกเหมือนเราออกประตูผิด
มามาเข้าไปก่อนเราก็ต้องเดินเวฟฟ้าปะ
ไม่หรอกมั้งก็ก็ทางนี้ก็ได้มั้ง เมื่อกี้มันเรา มันเป็นสะพานยาวไม่ใช่เหรอวะ ทำไมลงมามันเป็นทางนี้ เอ๊ะ ใส่ใส่ออกประตูผิดหรือออกคนละประตูหรือยังไงหรือว่ากูเข้าใจผิด สะพานมันยาวกว่านี้ที่เดินมาจำได้ ไอ้น้อง
เฮ้ยสูงว่ะ
เก่ง